หนึ่งห้าสอง
นี่ให้ต้องเล่น
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่แล้วกันนะคะ
นะ
แต่เน้นไปที่
มันมีแบบหรือเปล่านะ
เอา พี่ชาย บินเส้นทางภูเก็ตสองร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อเที่ยว
ร้องไห้นะแบบเนี้ย
ตั๋วเครื่องบินภูเก็ตเนี่ยสองร้อยหกสิบบาท มึงไปมาสองพัน
เอาหมด
โอเค โอเคซัมนี้ ซัมนี้ซัมนี้ ซัมนี้ซัมนี้ซัมนี้ ชอบตามไม่ชอบผ่านมา โอเคชอบตามไม่ชอบผ่านนะฮะ โอเคนะ
สองหวีด้วย
นี่นี่นี่
ด้วย
นี่แหละแค่นี้แหละจบ งบน้อยชอบตามไม่ชอบผ่าน ทุกคนกดเข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างเลยตอนนี้นะคะเจ๊เปิดกลุ่มห้องหวยลาวไว้ให้ ตอนนี้เลยค่ะ
แค่ห้าสอง
บอกหนูแล้ว เอาไหมสองหวี เอ็นตะโกนบอกอีดามปิดแอร์ด้วย
โอเคนะ เลขธูปไอ้ไข่อ่ะแป๊บหนึ่งเลขธูปไอ้ไข่นี่ค่ะ เลขธูปไอ้ไข่เนาะ เลขธูปไอ้ไข่นี่ นี่ค่ะเลขธูปไอ้ไข่เจ๊ว่าเลขไม่ค่อยสวย เลขเลขเลขไม่รู้ดีเลขแบบเลขไม่ค่อยสวยอ่ะ เจ็ดแปดศูนย์ถ้าใครชอบก็ตามนะคะเลขธูปไอ้ไข่ โอเคนะ เลขธูปไอ้ไข่ใครชอบก็ตามนะคะอ่ะ capture นะคะแต่เจ๊ไม่ค่อยชอบ นะคะใครชอบก็ตามเด้อ เออเจ็ดแปดศูนย์นะนี่ค่ะก็คือเลขธูปมีแค่นี้นะคะถ้าชอบก็ตามนะ เออนะ งบน้อยให้แล้วค่ะงบน้อยให้แล้วค่ะนี่เลขธูปนะอ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ย่าบอกว่าให้เอง อีดำบอกให้ปิดแอร์ โทรไป ไม่ต้องมาใกล้บ้านก่อนจะนอนไม่พวกเหลือไงก่อนเลย รู้ว่ารู้ว่าถ้าผมขึ้นมาเลย ไม่เยอรมัน ปิดแอร์เลยปิดแอร์ได้แล้ว ปิดแอร์ ดีแล้วมันจะไม่เป็นอ่ะ
อะไรหรอก็ว่า ที่เราไม่ได้เล่นน้ำของ เขาไม่ได้เล่นเลยนะตอนเราเล่นอ่ะก่อนหน้าเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้ลงสุดท้ายเลย แล้วเราก็ไม่ได้ลงตามเขาอะ เห็นลูกกินร้อนเลยค่ะ เรียนหาไม่เจอเลย